สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แต่ทว่าในที่สุดเธอก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเสียงคำรามของถังโอเหรนและกูเย่นาเสริมกันและกัน เธอประหลาดใจที่พบว่ารัศมีของพวกเขาเหนือกว่าระดับเสมือนเทพทั่วไปในระหว่างกระบวนการ ยิ่งกว่านั้นถังเหรนยังมีอาวุธระดับเทพนั่นคือตีศูนย์เทพสมุทรถังเหรนจับมือกูเย่นาได้กระโดดขึ้นพร้อมกัน ปีกมังกรสีทองและสีเงินของพวกเขาแยกออกจากกันและพาร่างของพวกเขาสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเขาเข้ากันได้ดีมาก มังกรคู่เปล่งประกายเมื่อมองลงมายังโลก ในขณะนั้นเฉียนกูจางถิงได้ฟื้นคืนสติในค่ายของหอจิตวิญญาณ เขาเห็นภาพนั้นและความโกรธในใจของเขาท่วมท้น เขาคำรามก่อนที่จะหมดสติอีกครั้ง เฉียนกูเตี่ยถิงหน้าซีดอย่างน่ากลัว อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อเห็นเหลนของเขามีพฤติกรรมเช่นนี้ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและคิดกับตัวเอง บางทีความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา คือการทำให้เฉียนกูตงเฟิงต่อสู้กับโรงเรียนสื่อไรเคอร์ ไม่มีอะไรที่สามารถแก้ไขความบาดหมางในสายเลือดได้ เขาหวังเพียงว่าการทำงานหนักและความพยายามทั้งหมดของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อหอจิตวิญญาณ ไม่ว่าในกรณีใด เขาเห็นความสนิทสนมระหว่างกูเยนาและถังโอเหลนอย่างช่วยไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเจ้าหญิงมังกรเงิน มีความเป็นผู้นำและความสามารถในการนำหอจิตวิญญาณกลับไปสู่วันอันรุ่งโรจน์ แต่ดูเหมือนว่าเป็นไปได้สูงที่เธอจะยอมรับโรงเรียนสื่อไรเคอร์และสำนักถังอย่างเต็มที่ หอจิตวิญญาณจะคงอยู่อย่างอิสระได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เฉียนกูเตียถิงทำได้เพียงฝืนยิ้มอย่างขมขื่นตลอดเวลานี้ พวกเขาหาวิธีหยุดยั้งการสร้างใหม่ของโรงเรียนสื่อไรเคอร์อยู่ตลอดเวลาแต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่า บุคคลที่มีความลับมากที่สุดจะอยู่เคียงข้างพวกเขา เมื่อกูเยนาสังหารราชาวิญญาณเฉียนกูเตียถิงตระหนักว่าตำแหน่งของเธอในฐานะหัวหน้าจิตวิญญาณนั้นมั่นคง ไม่ใช่ผู้มีพลังอำนาจทั้งหมดของหอจิตวิญญาณที่เป็นศัตรูกับโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถัง พวกเขาให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าของตนเอง หรือของหอจิตวิญญาณ มันทำให้งุนงงว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดชั้นยอดมีกี่คน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนซือไหลเคอร์นั้น ดีกว่าการเป็นศัตรูกัน สิ่งเดียวที่เฉียนกูเตี่ยถิงรู้สึกโล่งใจคือเฉียนกูชิงเฟิง และเชื้อสายของเขาสามารถจากไปได้ทันเวลา ในทางกลับการสถานะของตระกูลเฉียนกูในหอจิตวิญญาณน่าจะถูกผลักไสไปสู่ประวัติศาสตร์หลังสงครามครั้งนี้ จักรพรรดินีปีศาจบินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แสงสีม่วงและสีทองก่อตัวเป็นพัดขนาดยักษ์ที่ด้านหลังของเธอ ปกป้องเธอจากแรงกดดันอันยิ่งใหญ่ที่ถังอุรินและกูเยนา ปล่อยออกมาโดยธรรมชาติแล้ว มีเพียงมหาอำนาจจากห้วงลึกเท่านั้น ที่ก้าวไปข้างหน้ากับเธอ มีทั้งหมดแปดคน ร้อนเปล่งรัศมีที่แตกต่างกัน นักรบแห่งห้วงลึกที่มีรัศมีที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังยืนอยู่ข้างจักรพรรดินีปีศาจ ร่างกายของมันเปล่งประกายสีม่วง จักรพรรดินีปีศาจปล่อยพลังงานสีม่วงสีทอง ในขณะที่มันเปล่งรัศมีสีน้ำเงินอมม่วงออกมาจากร่างของมัน ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสวมชุดเกราะสีน้ำเงินอมม่วงที่หายาก และมันยังถืออาวุธในมือด้วย อาวุธนั้นคือง้าวขนาดใหญ่ ไม่มีใครเห็นใบหน้าของมันภายใต้หมวก มันเป็นสีดำสนิทมีเพียงดวงตาคู่หนึ่ง เป็นประกายสีม่วง สถานะของมันถูกแสดงอย่างเต็มที่ เนื่องจากได้รับอนุญาตให้ยืนเคียงข้างกับจักรพรรดินีปีศาจ สถานะของมันเหนือกว่าจักรพรรดิปาดบนมิติห้วงลึกด้วยซ้ำ มันอยู่ในอันดับที่สามและเป็นที่รู้จักในนามราชาแห่งความแข็งแกร่งนอกเหนือจากจักรพรรดิปาดและราชาวิญญาณแล้ว ยังมีราชาแห่งความแข็งแกร่งหลังจากที่ราชาวิญญาณเสียชีวิตในสนามรบอาจกล่าวได้ว่า ราชาแห่งความแข็งแกร่งเป็นราชาที่ทรงพลังที่สุดที่เหลืออยู่ในมิติห้วงลึก จักรพรรดินีปีศาจมองไปที่ถังโอเรนและกูเยนา ด้วยสายตาที่ร้อนแรงจากนั้นเธอก็หันไปหาหกประหลาดแห่งซือไหลเคอร์และซือหมาจินฉี ขณะที่พวกเขารุกขึ้นไปที่สนามรบพร้อมกับพวกมัน เมื่อพิจารณาจากความสามารถโดยรวมแล้ว พวกเขาดูไม่น่าประทับใจเท่าทีมก่อนหน้าของโรงเรียนซือไหลเคอร์และหอจิตวิญญาณแต่ทว่า จักรพรรดินีปีศาจทราบดีว่าคนทั้งเก้าที่อยู่ต่อหน้าเธอ อาจเป็นเรื่องยากมากที่จะกำจัดให้สิ้นซาก สาเหตุที่แท้จริงยังคงเป็นถังเหรินและกูเย่นา เธอสัมผัสได้แล้ว เป็นไปได้สูงที่การรวมกันของถังเหรินและกูเย่นานั้น ไม่ง่ายเหมือนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ผลลัพธ์คงจะมากกว่านั้นอย่างแน่นอนมิฉะนั้น รัศมีของพวกเขาจะไม่เสริมกันให้ดีนัก เป็นไปได้มากว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย จักรพรรดินีปีศาจพูดอย่างเย็นชา ขณะที่เธอมองไปที่ถังโอเหรน เธอพูดถูกชัยชนะและความพ่ายแพ้ในนัดนี้จะส่งผลต่อแนวโน้มของสงครามทั้งหมดอย่างแน่นอน แม้ว่าฝ่ายมนุษย์จะมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมากมาย แต่ก็ไม่มีใครในที่เกิดเหตุที่สามารถหยุดการครองราชย์ของจักรพรรดินีปีศาจได้ หากทางโอลินและกูเยนาไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ทางโอลินพูดอย่างเฉยเมยว่า ใช่ นี่อาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็ได้ มิติห้วงลึกบุกโลกโต้หลัวของเรา หลังจากสงครามนี้สิ้นสุดลง เราจะมุ่งหน้าไปยังมิติแห่งห้วงลึกอย่างแน่นอน และตามหาราชาป่าที่อยู่ในห้วงลึก เพื่อชำระหนี้ของเราในอนาคตอันใกล้นี้ ดวงตาของจักรพรรดินีปีศาจสั่นไหวพูดขึ้นว่า ดูเหมือนเจ้าจะมั่นใจมากว่าจะเอาชนะข้าได้ใช่ไหม ทางเหรียญยิ้มอย่างใจเย็นถูกต้อง สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์จะจบลงที่นี่และเดี๋ยวนี้ จักรพรรดินีปีศาจหัวเราะเบาๆพูดขึ้นว่าดีมาก ข้าอยากจะดูว่าเจ้าได้รับความมั่นใจมาจากไหนไม่ต้องกังวล ข้าจะดึงจิตวิญญาณของเจ้าออกจากศพของเจ้า แม้ว่าข้าจะฆ่าเจ้าไปหมดแล้วก็ตาม จากนั้นข้าจะให้พวกเจ้าทุกคนเป็นพยานว่าข้าจะกลืนกินโลกนี้ และฆ่าครอบครัวและเพื่อนของเจ้าอย่างหมดจด ข้าได้คิดเรื่องนี้แล้ว เนื่องจากถังซานได้มอบตีศูนย์เทพสมุทรให้กับเจ้า นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถกลับมาได้ เขาจะรู้สึกได้อย่างแน่นอนเมื่อข้าฆ่าเจ้า ช่างน่าเสียดายเสียจริงที่ข้าไม่ได้เห็นเขาทรมานกับตาถังหลินคำรามด้วยความดูถูกว่าเจ้าคิดว่ามันโชคร้ายงั้นเหรอ เจ้ามีความกล้าพอที่จะพบพ่อของข้าจริงๆหรือไม่ การแสดงออกของจักรพรรดินีปีศาจเปลี่ยนไป และการจ้องมองของเธอก็ลึกล้ำในทันที ตายซะเจ้าเด็กน้อย ขณะที่เธอพูดแสงสีม่วงสีทองรอบๆตัวเธอ ก็ระเบิดออกมาราวกับการปะทุ มันกลายเป็นกระแสน้ำที่ซัดใส่ถังเหรนและคนอื่นๆ ถังเหรนยกหอกมังกรทองในมือของเขา หกประหลาดแห่งซือไรเคอร์ที่เหลือและซือหมาจินฉีที่อยู่ข้างหลังเขา ปรับรูปแบบการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ก่อตัวเป็นแถวเดียวกูเยนาตอบสนองช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อย แต่เธอก็หลบหลีกอยู่หลังถังโอเหรนทันที คนทั้งเก้าคนยืนเรียงแถว โดยมีถังโอเหรนเป็นผู้นำ นี่คือการทำงานเป็นทีมของพวกเขาและไม่มีใครเทียบได้ กับเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ในโรงเรียนซือไรเคอร์ พวกเขามาที่โรงเรียน เติบโตและต่อสู้กับศัตรูที่น่าเกรงขามด้วยกัน ในความเป็นจริงแม้แต่ชุดเกราะต่อสู้ระดับสีคำทั้งหมดของพวกเขาก็ยังถูกหล่อหลอมขึ้นด้วยความพยายามร่วมมือของพวกเขา พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้น พวกเขาจึงไม่ต้องการแลกเปลี่ยนทางวาจา ท่าทางเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะทำงานร่วมกัน ประกายแสงดาวระยิบระยับและกลายเป็นสายโซ่แห่งดวงดาวทันที เชื่อมโยงทั้งเก้าดวงเข้าด้วยกัน ถังเหรนรู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณอันเข้มข้นที่แผ่ออกมาจากหลังของเขาและไหลผ่านร่างกายของเขา หอกมังกรทองในมือของเขาเริ่มเรืองแสงและเปลี่ยนเป็นโคมกิบถังเหรียญเวียงหอกและตัดลำแสงสีทองบนท้องฟ้า ลำแสงละเอียดขยายอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันกำลังพยายามเชื่อมโยงสวรรค์และโลกเมื่อแสงสีม่วงสีทองหนาพุ่งมาที่เขามันก็แตกออกเหมือนคลื่นที่แยกออกจากกันและเล็ดลอดผ่านด้านข้างของแนวเส้นของถังโอเหรนถังโอเหรนและคนอื่นๆยังคงลอยอยู่ในจุดเดิมโดยไม่ขยับเขยื้อนเลย จักรพรรดินีปีศาจตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นการโจมตีของเธอทำให้เป็นกลางอย่างง่ายดาย เธอเป็นผู้มีพลังอำนาจในระดับพระเจ้าดังนั้นการโจมตีทั้งหมดของเธอจึงอยู่ในมาตรฐานนั้นแต่ทว่า เธอรู้สึกถูกกดขี่เมื่อเห็นถังเหรียญเปิดการโจมตีหลังจากรวมเก้าเข้าเป็นหนึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเลือกสหายที่มีความสามารถต่ำกว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมาก ในความเป็นจริงบางคนไม่ได้บรรลุถึงระดับอัครพรหมยุทธ์และอาศัยเพียงชุดก่อต่อสู้ระดับสี่คำเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าการทำงานร่วมกันระหว่างกลุ่มนี้กับถังเหรียญไม่สามารถทำได้โดยพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทุกคนเป็นหน่วยที่สมบูรณ์มันคงเป็นเรื่องยากมากสำหรับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมเพราะความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละคนมีมากเกินไป นั่นไม่ใช่กรณีของถังโอเหรนและพรรคพวกของเขาพวกเขาทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืนและเติมเต็มซึ่งกันและกัน หลังจากการโจมตีของจักรพรรดินีปีศาจมหาอำนาจแห่งห้วงลึกจำนวนมากก็พุ่งไปข้างหน้าเช่นกัน โดยมีราชาแห่งความแข็งแกร่งเป็นผู้นำอยู่แถวหน้าดูเหมือนว่าร่างกายของมันกำลังร่อนอยู่ในอากาศขณะที่มันเดินทางตรงไปยังถังโอเหรนเป็นเส้นตรงมันกวาดง้าวในมือไปในแนวนอนเสกกระแสแสงสีม่วงจางๆไปถึงถังโอเหรนในทันที ถังโอเหรนค่อยๆเอียงหอกมังกรทองในมือขึ้นการเคลื่อนไหวดูเหมือนจะไม่เร็วเกินไป แต่มันเล็งไปที่จุดที่ง้าวสร้างพลังของมันมีเสียงดังเกิดขึ้นซึ่งเป็นเสียงเสียดแทงและร่างกายของถังโอเหรนสั่นสะท้านทั้งเก้าคนจากด้านข้างของเขารวมถึงตัวเขาเองก้าวถอยหลังพร้อมกันไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังรู้สึกราวกับว่าผิวหนังของพวกเขากำลังสั่นสะท้านอยู่ในชุดเกราะ เมื่อกี้นี้คืออะไร การแสดงออกของถังโอเหรนเปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขาสามารถถ่ายทอดพลังจิตวิญญาณให้กันและกันและแม้แต่แบ่งปันอาการบาดเจ็บเนื่องจากทักษะความสามารถของโซ่ตรวนดวงดาว อาจกล่าวได้ว่านี่คือร่างที่ทรงพลังที่สุดของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์แต่ทว่าการปะทะกันชั่วขณะทำให้พวกเขาถอยกลับแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้รับการเพิ่มพลังจากผู้มีพลังอำนาจอื่นๆนั่นเป็นความสามารถประเภทไหน พวกเขามีถังโอเหลนและกูเยนาอยู่ในทีม นักรบชั้นยอดสองคน มันคือพลังแห่งพระเจ้า ใช่ ในแง่พลังบริสุทธิ์ ราชาแห่งความแข็งแกร่งได้บรรลุระดับพระเจ้าแล้ว มันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจักรพรรดินีปีศาจ มิติห้วงลึก มีผู้มีพลังอำนาจอย่างนั้นงั้นเหรอ คำถามทุกประเภทเกิดขึ้นในใจของถังโอเหลนทันที โดยไม่ต้องสงสัย เขาสามารถยืนยันได้อย่างเต็มที่ว่านี่คือพลังแห่งพระเจ้า ราชาวิญญาณมีความก้าวหน้าในระดับพลังวิญญาณ แต่พลังวิญญาณยังคงไม่เพียงพอในทางกลับกัน พลังจิตวิญญาณของราชาแห่งความแข็งแกร่งยังไม่บรรลุระดับต้นกำเนิดแห่งพระเจ้า เห็นได้ชัดว่าระดับพลังของมันอยู่ในระดับพระเจ้าแล้ว ไม่มีบุคคลใดในความทรงจำล่าสุดที่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ในทวีปโต้หลัว นอกจากจักรพรรดินีปีศาจยิ่งไปกว่านั้น มีบางอย่างที่แปลกประหลาดเป็นพิเศษเกี่ยวกับการโจมตีด้วยง้าวของราชาแห่งความแข็งแกร่ง รู้สึกราวกับว่าพลังของง้าวของมันไม่สามารถถูกทำให้อ่อนลงได้ด้วยชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำเห็นได้ชัดว่าถังโอเหลนสกัดกั้นการโจมตีของมันได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ารัศมีสีม่วงของคู่ต่อสู้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา หากไม่ถูกแบ่งแยกระหว่างพวกเขาทั้งเก้าการโจมตีเพียงครั้งเดียว อาจทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ถังโอเหลนกวาดง้าวของราชาแห่งความแข็งแกร่งออกไป แต่การโจมตีของมันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น มันหมุนไปครึ่งหนึ่งและเหวี่ยงง้าวใส่ถังโอเหลนอีกครั้ง ราวกับว่าไม่สนใจการสนับสนุนจากผู้มีพลังอำนาจจำนวนมากที่อยู่เบื้องหลังถังโอเหลน ในขณะเดียวกันจักรพรรดินีปีศาจก็เข้ามาใกล้เช่นกัน เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และมาถึงด้านข้างของทีมของถังโอเหลน ด้วยร่างกายของเธอที่แกว่งไปแกว่งมา มือของเธอกดขึ้นไปบนอากาศและทันใดนั้น แสงสีม่วงสีทองก็พุ่งขึ้น คล้ายกับกระแสน้ำ มันกลายเป็นกระแสวังวนขนาดยักษ์ที่ดึงทุกคนจากด้านข้าง ความร่วมมือระหว่างจักรพรรดินีปีศาจและราชาแห่งความแข็งแกร่งนั้น ไม่ถือว่ามีความปองดองกัน แต่มันถูกดำเนินการอย่างสมบูรณ์แบบคนหนึ่งต่อสู้อย่างแข็งขันจากด้านหน้า ในขณะที่อีกคนหนึ่งขัดขวางจากด้านข้าง ส่วนที่สำคัญคือความสามารถระดับเทพของพวกเขา การโจมตีของพวกเขาอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงตายได้ รัศมีสีเงินพวยพุ่งออกมา เหมือนแอ่งประหลอดที่ล้นออกมา มันปกคลุมทีมเก้าคนของถังโอเหลนในช่วงเวลาต่อมา พวกเขาทั้งหมดถูกย้ายออกไปหนึ่งร้อยเมตร พวกเขาหลบง้าวของราชาแห่งความแข็งแกร่ง และยังหลุดจากการโจมตีของจักรพรรดินีปีศาจอีกด้วย มันเป็นการเคลื่อนย้ายกลุ่ม หอกมังกรเงินเปล่งประกายแวววาวกูเยนา วางมือบนหลังของถังโอเหลนในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งของเธอ ยกหอกขึ้น เป็นเวลานานมากแล้ว ที่เธอต่อสู้เคียงข้างถังโอเหลน แม้ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะทรงพลังมาก แต่ในใจของพวกเขากลับมีความตื่นเต้น พวกเขาไม่เกรงกลัว แสงดาวระยิบระยับเมื่อแสงดาวพรั่งพราวถูกปลดปล่อยออกมาทำให้ท้องฟ้ามืดลงในทันใด ประกายไฟสามารถมองเห็นได้ชัดเจนซูเซลหยานได้ใช้ไม้เท้าแสงดาวของเธอถังโอเหรนพุ่งหอกมังกรทองขึ้นไปในอากาศมันถูกใช้เพื่อสัมผัสท้องฟ้าในขณะที่พวกเขาถูกเคลื่อนย้ายออกไป การเคลื่อนย้ายกลุ่มของกูเยนาไม่ได้ถูกปล่อยออกมาโดยไม่มีจุดประสงค์แน่นอนตำแหน่งที่พวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งคือจุดศูนย์กลางของขุมพลังแห่งห้วงลึกคนอื่นๆเช่นเดียวกับที่ถังเหรียญและกูเยนาเป็นขุมพลังสูงสุดของทีมนี้จักรพรรดินีปีศาจและราชาแห่งความแข็งแกร่งก็เป็นกลุ่มเดียวที่ทรงพลังจากทีมของพวกเขาในความเป็นจริงไม่มีผู้มีพลังอำนาจแห่งห้วงลึกที่เหลืออยู่แม้แต่คนเดียวที่มีตำแหน่งเป็นราชาด้วยซ้ำดังนั้นมหาอำนาจแห่งห้วงลึกจำนวนมากที่ทำได้เมื่อเผชิญหน้าการโจมตีด้วยหอกของถังเหรียญคือการหลบหนีไปทุกทิศทุกทางราชาแห่งห้วงลึกคนเดียวที่อยู่ด้านหน้าไม่สามารถวิ่งได้ทันเวลามันทำได้เพียงรั้งตัวเองด้วยการยกค้อนคู่ในมือเพื่อพยายามสกัดกั้นหอกมังกรทองของถังโอเหรน หอกทะลวงค้อนและหน้าอกของราชาแห่งห้วงลึกราวกับว่ามันกำลังผ่านเต้าหู้พลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งของหอกของเขาทำให้พลังชีวิตของมันกลายเป็นความว่างเปล่าในทันที ในเวลาเดียวกันกูเยนายังใช้หอกมังกรเงินเพื่อแทงไปข้างหน้า ขณะที่เธอแทงหอกดวงตาสีม่วงของเธอก็เปลี่ยนเป็นกระแสวังวนสองครั้งในทันทีเธอจ้องไปที่ราชาแห่งความแข็งแกร่งที่ร่อนเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วเต็มที่ ราชาแห่งความแข็งแกร่งดูเหมือนจะตกอยู่ในความงุนงงอยู่ครู่หนึ่ง มันตั้งใจจะเหวี่ยงง้าวอย่างรวดเร็วแต่การเคลื่อนไหวของมันก็ช้าลงเล็กน้อยมีเพียงจักรพรรดินีปีศาจเท่านั้นที่สามารถจัดการได้ทันเวลา หอกมังกรเงินของกูเยนายาวขึ้นอย่างกระทันหันไปหอกมังกรเงินและเบิดแสงเจ็ดสีซึ่งประกอบด้วยสีฟ้าเหลืองเขียวเงินขาวและดำทับซ้อนกันและปกคลุมหอกองค์ประกอบทั้งเจ็ดเสริมซึ่งกันและกันในชั้นจักรพรรดินีปีศาจยื่นนิ้วแตะปลายหอกทันใดนั้นธาตุทั้งเจ็ดก็ระเบิดและกลายเป็นประกายแสงที่ตกลงมาจากท้องฟ้าแต่ทว่าจักรพรรดินีปีศาจยังคงลังเลอยู่ครู่หนึ่งกูเยนาอาศัยความพยายามของเธอเองเพื่อรักษาจักรพรรดินีปีศาจและราชาแห่งความแข็งแกร่งไว้ชั่วคราวดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถฉวยโอกาสโจมตีถังเหรินเมื่อเขากำลังกลืนกินราชาแห่งห้วงลึกขณะเดียวกัน ถังเหรินก็หมุนไปครึ่งทางเขาชี้หอกมังกรทองไปข้างหน้าและมีรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวออกมาจากร่างกายของเขา มันเป็นจิตวิญญาณที่เย่อหยิ่งที่สามารถต่อสู้กับสวรรค์และโลกได้ ไม่นานมานี้ถังเหรียญอาศัยรัศมีนี้ทำให้เฉียนกู่ตงเฟิงตกใจ จนไม่สามารถเทียบชั้นถังเหรียญได้ มันคือทักษะกฎต้องห้ามของจักรพรรดิมังกร การต่อสู้สวรรค์และโลก รัศมีของถังเหรียญเสริมให้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ที่เหลือ กูเย่นาและซือหมาเจียนฉี พวกเขารู้สึกราวกับว่าเลือดกำลังเดือด พวกเขามีแรงกระตุ้นอย่างมากที่จะครอบงำคู่ต่อสู้ โดยไม่คำนึงว่าพวกเขาจะเป็นใคร มันเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณ มันทำให้ราชาแห่งความแข็งแกร่งหยุดชั่วขณะ ราชาแห่งความแข็งแกร่งเพิ่งฟื้นตัวจากการรบกวนทางจิตวิญญาณของกูเย่นา เมื่อการต่อสู้ของจักรพรรดิมังกรทำให้การโจมตีอ่อนแอลง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ถังเหรียญพุ่งหอกมังกรทองไปข้างหน้า หอกมังกรทองรวมเป็นหนึ่ง ปลายหอกโอบล้อมจักรพรรดินีปีศาจและราชาแห่งความแข็งแกร่งในระหว่างขั้นตอนการหดตัว ระดับจิตวิญญาณหอกสมควรได้รับชื่อเสียงของมัน จักรพรรดินีปีศาจคำรามอย่างเย็นชา เธอปล่อยระเบิดวิญญาณเพื่อปลุกราชาแห่งความแข็งแกร่งในขณะที่เสกลูกบอลแสงสีม่วงสีทองหกลูกรอบตัวเธอพร้อมกัน ลูกบอลแสงก่อตัวเป็นแฉกบนท้องฟ้า ฉายแสงที่แผ่กระจายไปทั่วอวกาศ ในเวลาเดียวกันเธอเหวี่ยงกำปั้นของเธอ เพื่อต่อยไปที่ศูนย์กลางของทักษะพันดัชนีของทางโอเรน ความเอาแต่ใจของเธอไม่ได้ลดลงเลย แม้แต่ตอนที่เธอเผชิญหน้ากับการต่อสู้ของทักษะจักรพรรดิมังกร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ